สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัสฟูสุคนมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดมิวกี้เนาะพี่น้องก็พากันไปตลาดมาเรียบร้อยเนาะแต่ก็อันไปซื้อของอยู่ของกินนั่นแหละเนาะแล้วก็ซื้อเค้กมาจัดงานวันเกิดให้เพิ่นแต่ก็ก่อนจะอันมีวันเกิดในมื้อนี้ก็คือลุงทางมหาสารคามผู้เก่าผู้เดิมแหละเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาให้ จัดงานวันเกิดให้มิวกี้ซื้อเค้กซื้อหยังซื้อหยังมากินก็ซื้อเพิ่นว่าเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อลุงเอ้ยผู้ที่เพิ่นคอยช่วยเหลือ support ครอบครัวเฮามาโดยตลอดเนาะ ขอบคุณขอให้ลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนเด้อเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ให้ลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไล่กลับคืนไปเป็นหมื่นเท่าพันเท่าเด้อเพิ่นก็คอย support ครอบครัวของเฮามาโดยตลอดตลอดขอบคุณหลายๆลูกหลานก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะก็ เพิ่นให้เงินมาก็เลยอันมื้อนี้ก็เลยได้ไปซื้ออันซื้อนี่มากินเนาะ ถ้าเกิดว่าลุงบ่ให้เงินมาซื้อก็คือสิได้ซื้อเค้กเพิ่นก้อนเดียวแหละพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเลยเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ ลุงเพิ่นก็คอย support support แล้วครอบครัวตลอดตลอดแล้วพี่น้องบ่ว่าเรื่องอิหยังก็สิเป็นเพิ่นนั่นแหละเนาะ ก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ซื้อของมาแล้วพี่น้องแล้วก็ ก็ซื้อก็เป็นอัน กุ้งกับปลาหมึกอย่างละเล็กละน้อยแหละนอกจากผักหมี่ซีซ้อมเครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็ ข้าวปอกข้าวปุ้นมะเมี่ยงเลยพี่น้องเมี่ยงครับน้ำจิ้มกินเนาะก็ครอบครัวเฮาแล้วก็ ซุมแม่พี่เจเพิ่นนั่นแหละก็เท่านี้แหละเนาะก็รวมแล้วก็หลายคนอยู่แหละครอบครัวเฮาเลยก็ได้ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่า ได้หยังมาแหน่ก็แม่พลอยไซเพิ่นก็ได้ซื้อออกซอยนำเนาะ ก็สิเป็นเงินของแม่พลอยไซเพิ่นซื้อออกซอยแล้วก็ของเงินลุงให้แหน่นั่นแหละไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นของที่เราซื้อมานะพี่น้อง ผักเสริม หาดังไพ่จัดการนั่นนี่บ่ายสามครึ่งว่ะเพื่อแล้ว ดีเสียพาวดังไพ่ไปดิ ผักสลัด ผักสลัดผักหอมป้อมผักหอมลาบ ผักสลัดกรอบตัวนี้เนาะ ผีกบางนาวเฮ็ดน้ำจิ้มเอาเองพี่น้องแล้วก็มีน้ำจิ้มก็เจ้าให้มาแน่ ขวดหนึ่งหมึกกระตอย เดี๋ยวสิเอาข้าวซ่องฟิตไว้ก่อนหมึกกระตอยนี่ไว้เฮ็ดกับข้าวมื้อใหม่ ข้าวปุ้นสองกิโลสิมาเฮ็ดแบบเมี่ยง เมี่ยงใส่ผักใส่ข้าวปุ้นแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดแล้วก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆ แม่พลอยไซเพิ่น ออกซอยได้นี่พี่น้อง แม่พลอยไซเพิ่นออกซอยนำแล้วก็สิเป็นเงินลุงให้นำเขาเอิ้นปลาหมึกอิหยังหมึกกล้วยบ่พี่น้องแม่ค้าเพิ่นก็คั่วให้เรียบร้อยเนาะ ปลาหมึกสองกิโลกุ้งสามกิโล ก็ประมาณนี้โอเคพี่น้องเอ้ยพาดังพื้นดังไผกว่าจะแล้วเนาะเพราะว่าตอนแรงอย่างก็ค่ำไรก็บ่ได้ พ่อกับแม่เพิ่นก็ออกนา แล้วก็ข่อยก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงในห้อนท้องเป็นเหล้าวูอยู่เดี๋ยวนี้ นี่น้ำจิ้มแม่ค้าให้มาแถมมา พี่น้องบัดมาเปิดเบิ่งปลาหมึกปลาหมึกสี่โตสองโล มาสั่งเบิ่งได้โลสี่เนาะเพนโลสี่ขีดคือสองโลของเขา มาเบิ่งดูกุ้งสามโลมันสิได้เท่าไหร่โลละแสนเท่าไหร่นะปลาหมึกแสนห้า
สี่
แสนสี่กุ้งโลละแสนห้า
ห้าเอาพลอยกลุ่มสามโลเอาพลอย
ขนาดทั้งน้ำทั้งนิ่มได้นี่
สองโลปลายนี่ อ่า
เกือบอยู่ได้ตัวนี้
ตัวนี้หาเกือบสามกิโลคือว่าแล้วมันหนักน้ำก็เพราะนั่นน้ำจะสะน้ำแข็งละลายใส่หัน
ว้า แข่งได้ก็จะเอาใส่
หลายเลยพี่น้องแม่ค้าพ่อค้าคนลาวเฮานี่เป็นแบบนี้เกือบทุกห้าน
ตัวนี้โอเคอยู่ แต่ตัวนี้หักเอาเขียวตัวมันขาดไปตัวหนึ่งเนาะ
ตัวนี้มันหายหลายโพดโลสี่ขีดจากสองโลเป็นโลสี่ขีดมันหายหลายโพดตัวนี้ค่ะแทนที่สิมันต้องมีอีกตัวหนึ่งเนาะ
เจ้าว่าเขาจะเห็ดตก
บ่บ่มีเห็ดตกดอก
ไม่ค่าฮะ
กุ้งสี่โตฮะเออบ่เป็นกุ้งอันนี้สี่โต
ตัวนี้ขาด
ตั้งเขาบ่ตั้งใจเอาใส่ให้เฮานี่แหละ
ตัวนี้ครับอืม
เขาใส่ให้เรียบร้อย
นี่ไข่ก็มีตัวเดียวอันนี้ปลาหมึกนะกะหันบ่มีไข่ปลาหมึกสี่โต
บอกว่าขี่ปลาหมึกสี่ตัวนี่สิฮอดหกขีด
บ่มันบ่ฮอดดอกมันบ่ฮอดดอก
มันต้องได้ตัวหนึ่งเนาะ
คือมื้อน่ะอยู่ตลาดสวรรค์ไซก็คือกันก็จะไปซื้อของแบบนี้แหละพอมาอยู่เฮือนนี่หายไปเป็นเกือบกิโล
นั่นแหละ
ยาดอกก็จะเห็ดนั่นได้ก็จะก็ได้นั่น
ป่ะๆก็อย่าดอก เออคนเฮาบ่ได้ซื่อสัตย์เด้พี่น้องอยู่ฝั่งลาวเฮาเขาสั่งแนวหนึ่งขายของหนึ่ง
โกงไม่ค่า
บางคนก็สื่อสัตว์รู้บางคนก็
ยัดเยียด หาหน่อยหายากคนซื่อสัตย์ส่วนมากมีแต่กิโลเขาแบบหนึ่งกิโลนี่ประมาณเจ็ดขีดประมาณนี้บางคนก็โกงไปเป็นกิโลก็มี
เมื่อนะ
ต้องฟิตไว้ในปลาหมึกกระตอยเดี๋ยวสิดังไฟท่าก่อน
ลวกกินไม่รู้จักอัน
เออลองลวกรส
ลวก
ผัดคือสิบ่แซ่บหรอกปลาหมึกอะไรฮะจังแลเห็ดกับข้าวแบบผัดแนวอื่นก็ล้างผักล้างมีเตรียมนั่นเตรียมนี่เรียบร้อยพี่น้องกระปุ่นสองกิโลเมี่ยงเอาผักอันนี้ผักอันนี้อันนี้ใส่ข้าวปุ้นใส่แล้วก็เอาหมึกเอากุ้งใส่น้ำจิ้มราดปลาหมึกอันนี้บ่ได้ลายแล้วพี่น้อง
มีไข่มัน
มีไข่ตัวเดียวปลาหมึกแซ่บแซ่บซิมเบิ่งปลาหมึกอันนี้
แซ่บลีเนาะ
ขับเอาไปย่างเนาะไอ้น้ำจิ้มแซ่บๆโอ้คักเลย
จะได้เด้แม่ค้านี่เนาะให้เต็มรูนี่
มันเกินไปโพด
ไม่ทรา ตกกินเองซะ
ขนาดกุ้งก็
จะได้
ขาดจักขีดก็ยังไข่กว่าอันนี้มันบ่หลายปานใดกุ้งก็ยังขาดหลายขีดอยู่ใด
อืมค่ะ หกขีด
อันนี้หกขีดเกินครึ่งโลอีกขาดหายไปบัดนี้มันราคาแพงบัดขีดหนึ่งมันก็เท่าใดแล้วพี่น้องนี่กุ้งไอ้ปลาหมึกแซ่บพี่กำลังอบกุ้งนะอ้านี่พี่น้องกุ้งกุ้งสามกิโลตัวใหญ่ๆก็เรียบร้อยพี่น้องก็ข้างหดเข่าต่อ
เราเค้กมันชีละลาย แต่นะมันชีละลายเหมือนกัน
คอยใช้ให้ได้เพิ่นพาอยากเป่าแล้วเพิ่นว่าเค้กสิละลายบ่โอ้โหพี่น้องพ่อเพิ่นก็ออกหน้าก่อนแล้วโทรบอกเพิ่นเข้ามาแล้วเนาะ
แยกไปรถชุดหนึ่งค่ะ
นี่ หัดกินของพวกนี้ก็กินลิ้นแต่พอ เด็กๆก็หิวข้าวอีกเด้อพี่น้อง ให้ถามว่าให้ข่อยกินพวกนี้กับข้าวข่อยกินบ่ได้แล้วกับข้าวต้องกินที่ดอกเท่านั้นกินน้ำจิ้มเท่านั้น กินกับข้าวแล้วมันบ่แม่นแนวมันแล้วโอ้ มาบัดนี้มาลงมือกันเนาะพี่น้อง กินก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยแดดส่อง
บางพี่น้อง
ให้มันเบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ให้ลูกเบิ่ง
เอาเบิ่งค่อยไหม
พี่ลูกมานั่งเบิ่งพี่ก็ได้นี่ไหม มาเด้อพี่น้องมาเด้อแม่พี่เจเพิ่นกำลังมาเนาะ
เอามาได้ไหม
ส่วนพ่อเพิ่นก็บอกเพิ่นมาแล้วแต่น้าแบ่งไว้ชุดหนึงเนาะ
กินกับพี่น้อง
จักทางใดกองตัวนี้บ่
มาเด้อมาเด้อ กินมาเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวหน้าพร้อม เบิดจอง
เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งมา
มามามาลงมือทูดมาดูกระตุกครับ เอาซอสมาเบิ่งไปเอาซอสกันโอ้ย อยากอะไรบ่มีกุ้งมีปลาหมึกบ่กินอยากกินข้าวปุ้นใส่ซอสแม็กกี้นี่นะ
ของแท้
บางเถื่อกะมีของกินบ่กินอยากกินข้าวจ้ำน้ำอันนี้ มักเป็นแนวนี้เลยเมื่อกี้ ป้าป้าแม่ล้างมือให้ป้า
วันเกิด วันเกิดไอ้กินแต่ห้าโมงหกโมงโล
ป้าป้าแม่ล้างมือให้มาไหม
แล้วนะ
หิวตอนไหนกินตอนนั้นไผมาน้ำหลัก
ไปล้างมือก่อนปะ ลงมือก่อนบัดนี้ ใส่ผักอยู่ที่ซ้อมที่เด้อ
ใส่น้ำตาลนะ
เอานะ
มันกิน
อืมแดดส่อง
มันเผ็ด อืมอืม นี่น้ำตาล
มา แทน
เอา
น้ำตาล
เอา
เฮ็ดเองบ่กี้
วัดนี้เขามีงานอะไรกันนะ
แจ่วส้มมันเฮ็ดเอง ตัวนั้นก็เจ้า
คนเยอะจัง
แถมมา
ได้ที่ขายของแล้วเรา มีที่ว่างให้เสียบพอดีเป๊ะ
ลงน้ำตาลแล้ว
ลุงน้ำตาล
อืม
ไปพูดว่า
อืมอืมอืม
อืมลง
ส้ม
โอ้ สมโพธิ
แจ่ว
น้ำมีน้ำผสมโพด
แจ่วอันนี้เป็นอะไรวะ
จักปลาชิม
รสชาติ สมัครไม่ค่อยแซ่บทำเขาตำเองดอก
เฮ้ย งานเข้า ส้วมเต็ม ลากไม่ลง
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ชีน้ำเหนียวครับเยอะ มันต้องมีเหนียว
หวังว่าจะไม่มีใครรู้นะ
มันหวานเด้อ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน ครับเลย
กินก่อนไฟมาน้ำลังกินน้ำลังพี่น้องเลย
แล้วมัน มันละลายครับ
เด้อลูกกินแม่ขับปุ่นใส่ซอส
อืม
เอาอันใส่เปลือกกุ้งตรง
อืม ก็เพิ่มยังถึงแค่
มันยำพักอันนั้นบ่
ส้มโต๊ะอันอันนั้นน่ะ
ใบกูดฮะ
อืม
นี่ลูกโป่งของเราสวยไหม สวยดี
ยกไปแล้วไง
ของเราเป็นไงลูกโป่งสตรอเบอรี่
เล็กน้อยหลดบ่ได้มีใครกินยัง
ของเราลูกโป่งแตงโม
กินกุ้งตัวเดียวจบ
ของเราลูกโป่งอะไร
กินได้ไหมลูกข้าวปุ้น
ใครขโมยลูกโป่งเราไป นี่
อืมของนั้นก่อน
เมี่ยงกุ้ง
ลองดูละ
อืมไม่น้อยจังเลย
ต้องมา มีเป็นตรงไหน
โอเคมาได้มา
เรื่องมากิน
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เริ่มเกมแล้ว มาลงดู
โอ้ยเราเกมไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยพอแล้ว
ฟัง
ขึ้นที่เต็มปากประมาณผม ประมาณผมนี่แล้วจะไม่ไม่ เด็ก
เอาไปแล้ว
เออเดี๋ยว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 เขาไปเย็นเถอะ มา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 
เอากินนะกินข้าวกินข้าว
ยากแล้วนั่ง
นั่งมือมือเป็นลมเต็มเนี่ย อันนี้นี่
มามา มา
มีกล้องเต็มเต็มกล้อง
เดี๋ยวเรามาบ้าง
มันมันตกมันมันมันบาดมัน แล้วก็บอกว่านั่นมันได้เปิดมาจาก มันได้ กินเพิ่ม ไม่ได้
ตอนนี้ก็มิวกี้เพิ่นก็เห็นเค้กว้าวพากันดีใจแซวๆมิวกี้เพิ่นใส่
นั่งดิมันหมุนมาเลยฮะ
เค้กก็ซื้อให้ผู้ละก้อนพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเห็นผู้หนึ่งเป่าเดี๋ยวมันก็สิอยากญาติกันเป่า แกะเอาแล้วนะฉีกเอาแล้วถือไพ่ตัวนี้
อืม มิวกี้
มิวกี้
อืม
มีเค้กมะพร้าวเค้กช็อกโกแลตทุกคน
อืม
ยังของไฟของมันมาเลย
เออจับของใครของมันนี่มิวกี้อย่าพาจับลูกอย่าพาจับผ่าเสียบเทียนอันนั้นก่อน
อย่าพลาดลูกพลาด อย่าพลาดจับ อ่าเสียบเทียนใส่ไหม
ไปอันนี้ปล่อยใช้
ปล่อยใส่
เอายังชียังเขียน
สีเขียว
เออ
Happy birthday
เทียนเนี่ยครับ
ปล่อยใส่
ว้าวไฟใส่
คนดีใจ
เอาเทียน
ดีใจเด้
เอาแกะแกะหน้านี่พร้อม ของพีเจตัวนี้เหรอ
อ้าวดีใจเด้
นี่ละเป่าเค้กเด้อ
ฮ้อนอะไรมันเอ้าพลบ่เหืออะไรสะๆนี่เนาะ
เฮ้ยแกะให้
แกะพีเจของพีเจพร้อม
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไฟจะหน่อยเอาไฟมา
จับ
อย่าพลาด
เค้กมะพร้าวค่ะแซ่บค่อยมักเค้กมะพร้าว
ใช้ของดีเจดิ ของดีเจดิ
อันนี้มันลายอันก็เลยสลับกันเอาผู้ละอันเนาะ
โอ้ของพีเจเอาของนาง
เบิ้ง
สลับเอาคนละสีนะ
เบิ้งเบิ้งอย่าพลาดอย่าพลาดโอเคตัวนี้ก่อน
อืม
เจดิ ใช้ลูกเค้กดิ
เด็กมิวกี้หาจมอยากได้มาคุ้มอยากได้ลายมือมาเห็นแล้ว
แซ่บบ่ เดี๋ยวไป สิตัก
ว้าวเสียงเซลๆใส่ ก็สิเป่าแต่เว้นแน่เพราะว่า เดี๋ยวพ่อกับแม่เพิ่นก็ไปนาเนาะ ก็เลยสิแบบกินแล้วแต่เว้นก็เป่าแต่เว้นเลยนะทุกคน
อืม
ใช้ลูกแม่
เค้กมะพร้าวเลย
อย่าอย่าเผา
แล้วพอใช้อันเห็ดอะไรกินแล้วเบลจ้ะ
Happy birthday เป่าได้ไหม เรามาหัดเป่าแล้วมึงโดนนี่
บอกพี่เจ
ไปใส่แหละ ไปเอาไฟแสกมาโอ้แน่นอนเลย
เอาเรียนสามเถื่อรับ
ผูกไปเอาไฟแสกมาเอง
ใช้เทียนมันเสียบ
ทะเล
เอามาลูกเอามา
ใส่เทียนเอามาตัวนี้
เออเป่าแหงจะไปเอาเองบ่
เออ
ไปเอาไฟแสกมาเลยบ่มานั่งนะ
โอ้ชาวมิวกี้ก็
หัดเป่าก่อน Happy birthday
จุด
มากับพี่เจ เก้าสิบ
จุด
กับไฟกัน
พันเลยนะ
กับไพ่กับบดี
ใต้แล้วได้นี่
ไปรถ
เนาะ
กับไทยเขียวยากไง
ไต้พร้อมกันเบิดชามอันจังอะนะ
ถ่ายรูปดูลงค่ะเบิ่งเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเอาไปเพชรส่งให้มา ถ่ายรูปเอาลง
ผู้ละของไผของมันเด้อ จับอย่าเห็ดตกความใส่ไม้แป้นเพราะแห้งอยู่ดอก เด็กน้อยนะ อ่ะจุดจุดไว้ไว้บัดนี้จะไหน
เบิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าเป่าเลย
เอออย่าเผาเป่าอย่าเผาเป่า
อย่าเพิ่มเป่า
รอจุดของมิวกี้ของพีเจก่อน
จะหน่อยจะเป่าเด้อ เป่าเป่าพร้อมกันนะลูกเด้อเมื่อพอจิใกล้ให้เด้ออย่าเพิ่มเด้อ
เด้อถ่วงมันแหงปีกายค่ะไปหน่อย
ใจเย็นเด้อเด้อ
มันหนาบูดเลยได้คือปีกายนี่เพราะทวงมันแหง
เอออย่าเพิ่มเป่าเด้อถ้าเป่าพร้อมมิว
หันหน้ามาพี่หันหน้า
วันเกิดมิวกี้แต่ว่าทุกคนสองคนก็ต้องได้เค้กนำเพราะว่า
กี้เด้อ อันนี้ถ่ายรูปให้ยิ้มยิ้ม ยิ้มอีหล่ะยิ้ม
เด็กน้อยสามคนมันสิ
ยิ้มเอ
ยิ้ม
แย่งกัน
อ
งาม เบาเถื่อนไล่เอง
ยิ้มสวยๆยิ้มสวย
อย่าพลาดลูก
อย่าพาวลูกอย่าพาว
ๆเฮ็ดมันนี่เฮ็ดมันนี่เฮ็ดมันนี่
เดี๋ยวสิพ่อย
นี่
โอ้
เดี๋ยวสิ
เฮ็ดรอๆให้รอๆนี่ เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
ขีดของเจน้ำ
หันหน้าพี่หันหน้าเบิ่งเค้กพี่
เออ ยิ้มยิ้ม
อย่าพาวเด้อถ่าพร้อมกันเด้อ
ห้องเพลงเลยล่ะห้องเพลงห้องห้องเพลงแล้วมึงลูก
ถ่ายรูปมันได้เด้อเล็กน้อยเวลามันเห็นคนหนึ่งได้มันก็อยากได้น้ำอยาก
หืม
อืม
เป่าน้ำ
เอาห้องห้องเองห้องเอง Happy birthday
อ่า
Happy birthday
มา
Happy
อ่าต้องฟังแล้ว
ถ่ายรูปให้นะ
เอาเอา
ไปขีดใช่ไหมอย่าพาวเป้าร้องเพลงจบจังเป้า
ผ้าเป่า เป่าพร้อมกันนะปะ
เจ๊
ดีไม่แห้งเจ็บเจ็บใส่
ไปใช้เอ้ย
ตั้งคอเดี๋ยวพาเป่าเด้อ
แม่ช้อนให้เป่ายื้ออยู่วะ
เอา Happy birthday ก่อน เอา
เจ๊เจ๊เป็นน้ำหมูแล้วก็เจ๊
เอา Happy birthday
Happy birthday
to you
ตบมือลูกตบมือ
Happy birthday
Happy birthday to you
ป้ามันตบว่าคนนั้นเกิด
มีแต่คนเขินบ่กล้าร้อง
Birthday Happy
ลองถอย
Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy
ลองอีก
to you
birthday to
อ่า
อธิษฐานได้ไหมอธิษฐาน
อยู่เพื่อน
ลองดูเมื่อกี้โอ้
ก่อน ขอให้หลานอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะ
ยพาวเป่า
เป่าลูกมาดิเป่า
เอาเอาเอา
เอาเป้าเป้า
โอ้ยน้ำลายออกสามปีแล้วยังเป่าบ่
เอ อเก่
เป่า
เป็นอยู่บ่
ง
เป่าอีกกี่เป่าเลย
เอาเลยแม่เข้าอันนี้
เอาเป้าพี่เจ๊ไปเลย
อยู่เพื่อนมันเป่าไร เป่าทำไมลูกนี่แม่ช้อน
เอา
เป้าไหมเป้าไหมเอาเป้าไหม
ไว้เนี่ย
พังเลยเลยเฮ้ย
เป่าลูกไว้ไว้นี่
เป้านะแม่
เป่าลูกอ่ะเป่า มันเป่าเป็นอยู่
อ้าว
เมื่อกี้
ให้แม่กี้เป่าให้เบิ่งนะ
จูดน้ำกับบ่ทันพาแต่อยากเป่าบ่เมื่อกี้
อยู่เพื่อนมันเป่าไร
ลึกลึกลักลัก
บ่พาเป่า
เออ
เป่าแล้วก็ตบมืออยู่เพื่อนค่ะ
เดี๋ยวพาลูกบ่พาบ่พาบ่พาเดี๋ยวก่อน
เป่าในนี่ไร
Happy birthday to you
พาเป่า เด้อเอาตาเดี๋ยวอย่าพาเป่า
Happy birthday
ฮ้อนอะไรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเหือเปียกเบิด
Happy Happy birthday
มันเอ้าแบบแปลกๆคือฝนจะตก
Happy birthday to you เอา
เป่าแล้วปะเนี่ย
Happy
เป่าลูกเป่าเป่าเป่า
ที่เป่าเป่า
birthday to you เป่า
เป่า
โอ
เป่าเป่า
้ เก่งตบมือตบมือ
เป่าบ่
เย้ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือลูกตบมือ
เออ
สามปีแล้วเมื่อกี้พี่น้อง อืมเพิ่นม่วน
เฮ้ยเป่าบ่มาแม่เห็ดให้มา
อืม
มาแม่เห็ดให้มา ตา
ขีดให้มันเป่าใหม่พี่เจ
ขีดบ่ได้วะ
พี่เป่าอีกบ่
มันลวกมือนะ
เป่าเท่าไรลบตีผู้หนึ่ง
เอาลูกเอามานี่ หนึ่งสองสามเป่าลูกหลาเป่าเป่าไว้แม่ซ้อนทันอยู่ในแม่ซ้อนเฮือนครัวแบบไรเป่าลูกลูกเป่าลูก
อืม
อย่าเบิ่งนะนี่เป่านี่ นี่กี่ที่เป่าให้เบิ่งนะ
นี่นี่พี่เป่าเลย
ย่านพ่อกี้บ่คือบ่เป่า
เออ
เป่าลูกเป่ามันแหมนะผางมันนั่น
โจอยู่
ไว้ไว้
แล้วใจหัวเลยหาเห็นบ่
เออ
เป่าน้ำแม่เจ
เป่า ไอ้อ้วนกินแล้ว
ก็บ่ได้ร้องเพลงพร้อมเพรียงกันเนาะพี่น้องก็เขินๆจุมเฮาก็
นี่แต่อยากกินอย่างเดียว
ร้องเป็นอยู่แต่ก็บ่อยากร้องปานใด
หักบ่เป่า
<laughs> เขินๆ
ยัง ยัง
มันบ่เคยเนี่ยเฮาก็มาเคยมิวกี้
เอาออกโบโบดิ
ช้อนแล้วเป่าสามเถื่อรับสามเถื่ออยู่เฮือนค่ะ
สามเทื่อนี่แหละ
เป่าบาทเดียวรับโลดเห็น
อืม อืม
แต่ว่ามานี่มันบ่เป่า
มาเอาอันนี้ออกกันลูก
ปาดจับเจือ
ผู้ใดมักเค้กหยังก็กินบัด
จะมันเละเตะ
มันกินบ้านน้าดอกเอนะ
กินแล้ว มะพร้าวแล้ว
ป้าดเฮ้ย
โอ
เดี๋ยวจะปาดแป๊บนึงพ่อ
้
มีดมันให้มาจากอันอันเดียวหรือสอง
อย่าพลาดลงเข้า
เดียวนั่นแหละ
จะบอก
ให้เขาตัดมา
อ่ะอ่ะ
อ้าม
ตัดตัดแล้วแล้วก็แบ่งให้ลูกจนมันเฮ็ดหมุนไว้เบิ่น
จับกิโล ทำได้จับเลยเด้อ
เอาเอาก็ออกก่อนปะ
ทางนั้นยังกิน
ช็อกโกแลตออกก่อนเนาะ
กุ้งอยู่เอาออกรสช็อกโกแลตนะวางใส่ถ้วย
กินโลกินโล
มาสิปาดได้ไหม
โฟม
นี่ใส่จาน ใช้ถาดตัวหนึ่ง
ผู้ใดสิกินตัวใดก็กินบัดนี้
เช็ดประเภท
นี่ตัวนี้นะใส่ช็อกโกแลต
อืมกินช็อกโกแลตมันหวานแหบคอถ้าได้มิวกี้ช็อกโกแลตนั่นนะ
เอาของเพิ่นที่ใดของคนอื่นกับบ่แตะแตะของเพิ่นสิ
ใส่ช่องฟิตไว้เนี่ย
เออ
มันบ่กล้าเด้
อ่า
เน่ยเน่ยเน่ยอยากเป่าบ่ลูกมาไม่เห็นให้เป่าใช่ไหม
หน้ามะพร้าวก็แซ่บ
เป่าแล้วมาอย่างเลย
พอแล้วลูกพอแล้ว
อืม
เอาให้ลูกในชิ้นหนึ่งนะเฮ้ย
อ่ะเป่าลูกอ่ะเป่าวันนี้
ไม่ต้องกินหลายเด้อลูกตอนช็อกโกแลตนะหวานแหบคอเลยนะ
กระโปรงซิ่งถือเค้ก
อ้าว
หมุนเขาเว้ย
พอพอพอมามาติดตามให้มา
เบิ่งไม่เช็ดนะมึง
หมูอ่ะพี่น้อง
กระโปรงติดเค้กเลยดิ
ตามภาษาจัดงานเด็กน้อยก็แต่เวียงแต่เว้นก็แล้วไป
อืมมาบัดเนี่ย นะครับ
ทั้งนายังกิน
บ่ได้พิธีพิถันอะไรดอก
อาหารหมดแล้ว เออ พอได้ทำมันดีใจเนาะมันอยากเป่า
อ่าเสร็จทีได้
อยาก กินเค้กอยากเป่าเค้กเด็กน้อย
ไม่ค่อย
มึงไม่
ค่ะนะ
ว่าพื้นเค้ก
เอาผ้าเช็ดเสื้อคักแล้วลูก
บ้านเขามีแต่โฟมหลายกว่าวิป
มาลูกอันนี้ พอ นี่
ครีม
ครีมเออวิปครีมเจอวิปโฟม
มักกินขนมแพนเค้กมันมากกว่าเนาะวิปวิปครีมมันบ่คัก
ของไทยค่ะ
อืม
บ่มัก
แพนเค้กมันแซ่บ อันนี้มีแต่วิปครีมมัน
เพิ่นอยาก
อันนี้เอาช็อกโกแลตมันออกพี่น้อง
เฮ้ยอยากลูก เด้เด้ อยากได้บ่บ่แม่เอาให้บ่อยากได้ช็อกโกแลตบ่
ตอนนี้เด็กน้อยก็กินเค้กผู้ใหญ่ก็กินกันแล้วพี่น้อง กินชิ้นหนึ่งก็บ่เบิดดอกเค้กค่ะมันเลี่ยนเนาะ
เอาบ่ เอาบ่
บ่อยากแช่เมียนบ่
แต่ยัง
มันเพิ่ง
หวาน
นางอย่าไปบี้อันใหม่เลยเลยลูกกินโตของอีหล่าก็ยังบ่เบิดค่ะ
ปาดแน่น้อยแบ่งไว้น้อยปาดใส่
โอเคเด้อพี่น้องคือฮ้อนแต่ใส่มันเหือล่างหลุดๆ
ปาดในประเภทปาดเป็นค่ะเค้กค่ะ
พบพอกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุทุกคนกับประมาณนี้แหละเนาะเห็ดพอเด็กน้อยดีใจ
ไอ้มา
บริพิธีพิธันคักแน่ดอก ขอบคุณเบิดสุทุกคนขอบคุณลุงหลายๆเด้อไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีไหมลูกสบายดี ขอบคุณขอบคุณเลยนะลูกไหม
มาดีลูก